ใช่ครับมีด้านไหนจะสนับสนุนนะครับทุนการศึกษาของเด็กๆ
สกลนครค่ะ
สามารถให้ทิปน้องๆได้นะครับ เพราะว่าน้องๆเป็นนักเรียนนะครับที่รวมกลุ่มกันนะครับของจากหลากหลายโรงเรียนที่อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้สามารถให้ทิปน้องได้เนาะ
ค่ะ ขอพูดเป็นภาษาอีสานหน่อยค่ะน้องเดอร์
วาย <laughs> เบาได้อยู่เด้
โอ้ได้อยู่
เบาได้อยู่
นะคะ ใครอยาก So this is the martial arts from Muay Thai. So it's from Northeast region of Thailand. And want to like the tips for the student here, please. Because there's the come along for Isan region. So come to actually performance at one days or less at Wat Po นะคะ
นะครับอันนี้อย่างที่ได้เรียนบอกนะครับว่าน้องๆนะครับเป็นการรวมกลุ่มการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับของน้องๆนะฮะที่อยู่หลากหลายโรงเรียนนะครับแล้วก็ได้มารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ตอนแรกเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะแล้วก็รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ ด้วยนะฮะการลงแอปพลิเคชันนะครับ TikTok แล้วก็ Facebook นะฮะท่านไหนที่สนใจอยากจะชมการแสดงแบบนี้ต่อไปได้เลยนะครับFacebook กับ TikTok เนาะนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะเราอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะมีเขาเรียกวิธีการจุดผางประทีปนะคะท่านใดที่ยังอยู่ด้านในนะคะ
ครับ
เราก็จะมีนะคะการเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยนะคะ
ขอความร่วมมือนะครับในส่วนของท่านที่อยู่ด้านในเนาะนะฮะออกมาด้านนอกก่อนนะฮะ นะครับขอความร่วมมือนะครับ
ตบมือให้น้องหน่อยได้ไหมคะอีกหนึ่งรอบโอ้โห
มีอีกไหมครับมีอีกไหมฮะน้องๆจะต้องกลับสกลนครแล้วใช่ไหมฮะ
อีกสักรอบไหมล่ะ
อีหลีบอ อีหลีบอ
ทีรีบอก
อัมมีเฮียนบอ
อ่ะ
นะครับ
โปรโมทหน่อยโปรโมทโรงเรียนหน่อยอ่ะ
อ่ะโปรโมทสักนิดนึงโปรโมทพูดขอบคุณด้วยมาจากไหนยังไงภาษาอีสานนั่น
ครับก็ขออนุญาตเว้าภาษา ทางบ้านนะครับ ซึ่งผมก็เป็นเยาวชนครับจากหลายๆโรงเรียนร่วมตัวกันครับผม น้องอาร์มนาคเล่นน้ำครับเรียนอยู่ปีหนึ่งครับผม
ครับ ปรบมือให้น้องสักนิดนึง
สวัสดีครับผมเดีย Naklennam ครับ เรียนอยู่โรงเรียนผู้เฒ่าวิทยาครับอยู่จังหวัดบึงกาฬครับผม
ว้าวอยู่ไกล
สวัสดีครับ ชื่อข้าวปั้นนาคเล่นน้ำนะครับ เรียนอยู่พังโคนวิทยาคมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ
อยู่สกล
สวัสดีครับ ชื่อลีโอนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดสกลนครครับผม
สกลนคร
สวัสดีครับ ชื่ออ้นนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
อ่า
สวัสดีครับชื่อพีคนะครับเรียนอยู่โรงเรียนพังโคนวิทยาคมจังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีครับ ชื่อแมนนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคนิคสกลครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์นนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนการกุศลวัดบุรพาครับผม
สวัสดีครับชื่อโฟโมนะครับมาจากโรงเรียนพุทธวิทยาจังหวัดบึงกาฬครับผม
สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ อายุ13เอ้ย14 ปีครับเรียนโรงเรียนการกุศลวัดบูรพา
โอ
อยู่จังหวัดสกลนครครั้บ
เยาวชนเยาวชน
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอบคุณนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าน้องๆมีความสามารถแล้วก็ส่งเสริมเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ถูกต้องเก่งมากๆเลยนะฮะ
นะคะ ค่ะขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะสวดๆเนาะนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมีเรียนแต่เช้านะครับโอเคครับ
เอาละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณครับกลับบ้านดีๆนะลูกนะฮะ โอเค
เอาละค่ะนะคะมาถึงไฮไลท์ค่ะขอบคุณเจ้าขานะคะกับนมัสการครั้งหนึ่งนะคะไฮไลท์ค่ะนี่นะเป็นไฮไลท์ของลานตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
เจดีย์สี่รัชกาลตรงนี้นะจะเห็นว่า